สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ชาว Duelist ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวแนวทางการเล่นของ ABC Therion นะครับ โดยคลิป content ในวันนี้ผมจะแนะนำ Deck List นะครับผม combo การเล่นเบื้องต้นนะครับ deck นี้นะครับเป็นรูปแบบของการเล่นนะครับมี 2 Interrupt โดยจะมี 1 Negate การสั่งใช้งาน แล้วก็มีการ Remove การ์ดอีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็ตั้งบอร์ดรูปแบบอื่นๆนะครับ คือตัว deck เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมี combo ที่ใช้ one card ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมเดี๋ยว deck list เป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันได้เลยนะครับ ตัว deck list ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมจัดตาม Master Duel Ban List นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าใบไหนมันโดนแบนหรือโดน limit ไป อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ผมจัดตามตัว Master Duel Ban List เลย เนื่องจากผมใช้โปรแกรม EDOPro 2 นะครับในการทำตัว deck list นี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีการสอน combo ตัว deck list นี้ด้วยนะครับผม ฉะนั้นเนี่ย ban list ที่เห็นอยู่ครับมันเป็น ban list ของโลกจริง หรือว่า OCG นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมตัวนี้ในการจัด deck นะครับ แล้วก็มีการลองเล่น combo ต่างๆนะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับผมมันเลยอาจจะแตกต่างจากในตัวเกม Master Duel นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ deck list กันก่อนนะครับ มี 41 ใบนะครับ ก็อย่างที่บอกเลย มาดูที่แถวแรกกันก่อนนะครับ มี Regulus 2 ใบนะครับ ตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จัก Effect Therion เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใน description ได้นะครับ สามารถตามไปดูได้เลย มี Griffon Rider ใส่มา 1 ใบนะครับ สามารถ search ได้อยู่แล้วนะครับตัว Regulus เองก็สามารถ search จาก field Discolosseum ได้เหมือนกันนะครับ Union Driver ใส่มา 2 นะครับ เผื่อว่ามันขึ้นมือ 1 ใบนะครับผม แล้วก็มี Galaxy Soldier ใส่ 3 ใบนะครับผม มีตัว A Assault นะครับ ใส่ 2 B ใส่ 3 นะครับ เพราะว่ามัน search ได้ตัวนี้จะเก่งนะครับ มันจะสามารถ search พวกแก๊ง Union ของมันเนี่ยนะครับ จากในกองขึ้นมือนะครับ C นะครับผมใส่มาแค่ 1 ใบนะครับผม แล้วก็มี Orbital นะครับผมใส่มา 1 ใบ แล้วก็ตัวเนี้ยมันใส่ได้ 1 ใบอยู่แล้วนะครับไอ้ Water Enchanted นะครับ โอเค มาดู Hand Trap กันบ้างนะครับผมมี Ash Blossom 3 ใบนะครับผมกันเอฟเฟกของพวก meta แรงๆนะครับผมอย่างตัว Branded Fusion นะครับ หรือว่ากัน iMaxi ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น Maxi 3 ใบนะครับผม โอเคเอาล่ะครับ ขออนุญาตแจ้งนะครับนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ช่องของเราเนี่ยนะครับจะเป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิว deck นะครับผมติดตาม meta เกมแล้วก็สอนเล่นแบบเบื้องต้นนะครับคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมอ่ะจะอธิบายนะครับว่าทำไมถึงใส่ใบนั้นใบนี้มาจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากทราบเอฟเฟกแบบเต็มนะครับ ไม่รู้เอฟเฟกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะครับผมขอให้เพื่อนๆนะครับผมมาคอมเมนต์นะครับ ว่าตรงนี้นะครับอยากรู้เอฟเฟกของใบนั้นใบนี้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นแยกให้ละกันเนาะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งนะครับ เรามี Discord ด้วยเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้นะครับ เพื่อสามารถให้เราเนี่ยนะครับผมพูดคุยกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆใน Discord ของเราด้วยนะครับ โอเค มาพูดถึง Effect Monster แล้วก็ Hand Trap ที่ผมพูดไปก่อนหน้ากันก่อนเนาะ คือตัว A นะครับ B แล้วก็ C เนี่ยนะครับ ที่เก่งที่สุดมันจะเป็น B Buster นะครับผม ค่อนข้างที่จะใส่มาน้อยนะครับ 1 เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี field Union Hangar ตัวเนี้ย search ABC ได้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ถ้า ABC มันขึ้นเดี่ยวๆอ่ะมันเล่นไม่ได้นะครับเพื่อนๆ มันต้องเล่นคู่นะครับกับ 1 การ์ด กับอีก 1 การ์ดนะครับ ฉะนั้นมันจะเป็นรูปแบบของการเล่น 2 การ์ด combo เว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะขึ้นเป็นfield 1ใบเนี่ยมาตั้ง combo ได้แน่ๆนะครับ คือ combo อ่ะมันจะเป็นการตั้งคู่กับ field หรือว่าเป็นไอการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ นะครับ เดี๋ยวมาตะกี้พูดถึงการ์ดเวทมนต์ใบนี้แล้วเนาะ Light of Aramisia นะครับ เป็นเวทมนต์ใบแรกนะครับ มีเอฟเฟกบอกว่า เมื่อสั่งใช้งานก็จะ special Brave Token แล้วก็แปะไอใบเนี้ยนะครับ แล้วใบเนี้ยมันก็จะมีเอฟเฟก search ไอตัวแก๊ง Brave Token ได้นะครับ ก็จะไป search ไอกิฟอนนะครับ แล้วคือกิฟอนมันบอกว่าถ้ามี Brave Token นะครับ มันโดดมาหรือว่า field ว่างก็โดดได้ และมันจะสามารถ negate เวทมนต์กับดัก effect monster ได้ทำให้ deck เนี้ยมันเพิ่ม interrupt การเล่นเข้าไปอีกนะครับ และมันยังไม่ขัดต่อเอฟเฟกของเวทมนต์ใบนี้ด้วยนะครับ ไอเวทมนต์ใบเนี้ยถ้าเรากดไปนะครับเพื่อนๆ เราอ่ะห้ามสั่งใช้งาน normal monster นะครับผม ก็คือเอฟเฟกของ normal monster เราลงไปเรากดไม่ได้นั่นเอง แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีเอฟเฟกตอน normal เลยนะครับ มันมีเอฟเฟกตอนตกหลุมนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆก็เป็นตัว special หมดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสจุดนั้นนะครับทำให้มันไม่ขัดกันนะครับ ถัดมาก็เป็น terraforming นะครับ ใส่มา 1 ใบเพื่อที่จะ search Union Hangar กับ field นี้ขึ้นมือได้นะครับ ต่อมาเป็น Foolish Burial นะครับ ใส่มา 1 ใบนะครับ ไอ้ Post of Prosperity นะครับ จริงๆ อยากใส่ได้เยอะแต่ว่า Master Duel อ่ะมัน limit อยู่นะครับ เท่าที่ผมทราบนะ โอเค นะครับ ต่อมาเป็นเวทมนต์ใบนี้ที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ใบนี้บอกว่าให้เลือก Union Monster บนสนามนะครับ แล้วก็ทำการน่าจะขออภัยครับ ให้เลือก Monster Machine นะครับบนสนาม แล้วก็ ทำการแปะไอ Union ของเรานะครับ มาบนสนามได้นั่นเองนะครับ คือ combo มันจะง่ายๆครับ สมมุติเพื่อนขึ้น A B C สักอย่างหนึ่งอะแล้วเราขึ้นใบเนี้ยคู่อะเราจะสามารถตั้ง combo ติดแบบง่ายๆเลยนะครับผม มันจะสามารถเอา Union Monster บน ในขออภัยครับ เราสามารถนำ Union Monster ใน deck เนี่ยมาแปะได้ มันก็จะแปะไอ้รถใบนี้เนาะ และไอ้รถใบเนี้ยมันมีเอฟเฟกที่สามารถ move มันในสถานะ remove zone นะครับ Move มันนะครับในขออภัยครับ move มันในสถานะสวมใส่นะครับ ไป remove zone แล้วก็ special ไอ Union มาได้นะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างโลกนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค แต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ทิ้งใต้ได้เนาะ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ต่อมาเป็น Call by the Grave นะครับ ใส่มา 2 นะครับ เอาไว้หยุด hand trap ต่อมาเป็น Set Rotation 1 ใบนะครับ อันนี้ใส่มาอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่ให้มัน search ได้แน่นอนนะครับ ต่อมาก็เป็นธีม Brave ใส่มาอย่างละใบ แล้วก็ Union Hangar 1 ใบกับField Coliseum 1ขออภัยครับ Union Hangar 3 ใบกับ Field Coliseum 3 ใบนะครับ ขออภัยด้วยครับติดขัดมากเลยนะฮะ โอเค Deck Overview จะประมาณนี้ในส่วนของ Main Deck ก่อนนะครับ ซึ่งตัว deck เนี่ยมันจะมีการตั้งบอร์ดจบที่ค่อนข้างเก่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปสอนการเล่นไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังเนาะ ก็คือมันใช้ 1 การ์ดแล้วก็ 2 การ์ด combo ได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วผมคิดว่าตอนเนี้ย therion เล่นกับ deck นี้นะครับผมเก่งที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า 1 เลยมันมีเอฟเฟกต์สวมใส่แล้วคือมันสวมใส่เสร็จมันสามารถเอามาเล่นต่อก๊อกในการทำ combo ตั้งบอร์ดได้นะครับ แล้วมันก็มีการคืนของตลอดเวลานะครับ เวลาเราเล่นนั่นเอง แต่ว่ามันจะเสียของตอนเราทิ้งจาก Galaxy Soldier นะครับ แต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยการตั้งบอร์ดที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วน Extra Deck ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใส่ 3 เนาะ อันนี้ก็มันเป็น rank 5 2 ตัวนะครับ มันใช้ Galaxy Soldier มาทำ Exceed ได้ แล้วก็ Cyber Infinity มันทับตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ส่วน Exceed rank 4 นะครับ อันนี้ใส่มาเป็นทางเลือกนะครับ บางจังหวะอาจจะไม่ได้เล่นเนาะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ 2 ตัวนี้ แล้วก็มี Close World ใส่ 1 ใบ Access Code 1 Apollousa 1 Nightmare นะครับ ใส่มา 1 ใบ แล้วก็มีไอตัว Barricade Blocker ใส่ 1 ใบ แล้วก็การ์ดสุดเจ๋งนะครับ ในโลกจริงของผมโดนแบนแล้วนะ นั่นก็คือไอตัวUnion Carrier นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น IP Masquerena นะครับ เนื่องจากว่ามี combo ที่สามารถตั้ง IP ยืนนอก turn ได้ แล้วก็สามารถลิงก์ต่อเป็นไอตัว Nightmare ตัวนี้ได้เนาะ มันเลยต้องใส่ตัวพวกนี้เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผม เอาละ Overview ของตัว deck จบแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ combo การเล่นกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของช่วง combo guide การเล่นนะครับ ผมมี basic combo 1ใบนะครับผมที่จะมานำเสนอครับเป็นรูปแบบที่ค่อนข้าง basic นะครับและค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนั่นเองนะครับ โดยใช้ Union Hangar นะครับผม Union Hangar มีเอฟเฟกบอกว่าเมื่อสั่งใช้งานก็จะ add machine นะครับผม Union จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันเล่นยังไง แปะ Union Hangar นะครับพร้อมกับ search B Buster Deck ขึ้นมือนะครับผม จากนั้น Normal Buster Deck ลงไปนะครับเอฟเฟกที่ 2 ครับ เมื่อมีไอ Union นะครับผมไอตัว Light Machine Union ของเราลงสนามนะครับ หรือว่า special นะครับผมไอตัวนี้เป็น monster Light Machine นะครับธาตุแสงเผ่าเครื่องจักร ให้สวมใส่ Union นะครับจากใน deck ของเรามาได้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับนำ Union Driver ที่อยู่ในกองเนี่ยมาสวมใส่มันนะครับ แล้วเอฟเฟกของ Union Driver นะครับมันมีเอฟเฟกที่บอกว่าเมื่ออยู่ในฐานะ Union นะครับที่สวมใส่อยู่สามารถรีมูฟมันแล้วก็ special ได้นะครับ ให้มันรีมูฟออกจากในสถานะนี้นะครับผมไปนอกเกม โอเค กดเอฟเฟกครับ แล้วก็สวมใส่นะครับ ให้สวมใส่ไอตัว AS South Core และเมื่อสวมใส่ AS Call เสร็จนะครับ มันมีสถานะ Union อยู่นะครับ มันสามารถ special ขึ้นมาได้นะครับผม ก็กด Effect ครับ special ขึ้นมานะครับ เมื่อลงสุสานนะครับไอ้พวกนี้มันจะมีเอฟเฟกนะครับ คือ A s เนี่ยนะครับ มันจะสามารถเพิ่ม Union ได้นะครับ จากในหลุม แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันถูกสุสานก็เพิ่ม Union จาก deck นะครับ ก็ใช้เอฟเฟกให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไอข้อ search ให้เพื่อนๆ search C Cut Wyvern นะครับ ส่วนข้อเก็บไปเก็บ Buster Deck เหมือนเดิมนะครับ ลิงก์เป็น Union Carrier ไว้ก่อนนะครับ ไอตัวนี้ผมลืมบอกเลย เพราะว่ามันจะสามารถหาไอตัว Galaxy Soldier ได้นะครับ เดี๋ยวดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับ โอเค ให้แปะ Photon Orbital นะครับ แล้วก็ Effect Orbital เนี่ยครับผม มันก็จะสามารถ search Photon หรือว่า Galaxy ก็ได้ ให้ search Galaxy Soldier นะครับ ไอเอฟเฟกของ Union Carrier เนี่ย มันสามารถนำ monster 1ตัวนะครับ มาสวมใส่ให้กับ monster ของบนสนามของเราได้ 1 ใบนะครับ แล้วก็จะบวก Attack 1000 ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างดีนะครับ เราเลยสามารถแปะตัวนี้จากใน deck ได้เลย ตอนนี้ก็ใช้เอฟเฟกของ Galaxy Soldier ทิ้ง Spay ไปนะครับ แล้วก็ search แล้วก็ทิ้ง Spay อีกนะครับ จากนั้นนะครับผมให้ Exceed เป็น Infinite Tag นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะสามารถ search Regulus ได้นะครับผม โอเค เรียกเพิ่มแล้วก็ special Regulus ครับ แล้วก็สวมใส่ไอ้ Buster Deck แล้วก็ Buster Deck เมื่อถูกสวมก็สามารถ special ขึ้นมาได้นะครับ ลิงก์ต่อเป็น IP Masquerena แล้วก็จะมีเอฟเฟกของ Buster Deck ด้วยนะครับ search ตัวเองขึ้นมือ แล้วก็ขึ้นเป็น ABC Dragon Buster เลยนะครับผม โดยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีช่องว่างนะครับผมอยู่นะครับเอฟเฟกของ ABC Dragon Buster ก็สามารถ sac ตัวเองแล้วก็ special ไอ้พวก Union ที่อยู่นอกเกมมา3ใบได้เหมือนกัน เพื่อที่จะให้มาคารีนาสามารถลิงก์ต่อได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็บอร์ดนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามี ABC Fusion 1 ตัว มี IP Masquerena 1 ตัว มี Therion King Regulus 1 ตัว หลักๆแล้วมีถึง3ใน3 Interrupt เลยนะครับผม โดยมันมาจาก Union Hangar ใบเดียวนะครับผม combo basic วันนี้นะครับก็จะมีแค่ 1 คลิปถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปที่ผมทำนะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ